สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาบาพัท Channel กับบทสรุปพื้นฐานเกม Sid Meier's Civilization VI นะครับ บทสรุปชุดนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นตอนๆ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลนะ สามารถดูใต้ description นะครับ รายละเอียดใต้คลิปได้เลย ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับผมขอประกาศเตือนก่อนนะสำหรับคนที่คิดจะซื้อเกมนี้มาเล่นนะครับ เกมตระกูล Sid Meier's Civilization เนี่ยนะครับ เป็นเกมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมดูดวิญญาณอันดับต้นๆเลยนะ ถึงขนาดว่ามีวลีเฉพาะสำหรับคอแฟนเกมซีรีส์นี้เลยนะครับว่าขออีก turn นะ เฮ้ยการวิจัยจะเสร็จแล้วอ่ะ ขออีก turn นะเฮ้ย จะสร้างไอ้นี้ได้แล้วอ่ะ ขออีก turn นะโอ้โหจะได้อยู่แล้วอ่ะ ขออีก turn นะคุณจะขออีก turn นะขออีก turn นะขออีก turn นะและเมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งนะครับ คุณจะพบว่าการเวลาถูกว้าผ่านไปเป็นวันๆ ถือว่าเตือนกันแล้วนะจ๊ะ Civilization นะครับ เป็นเกมแนววางแผน Turn Based ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณจะได้รับบทบาทเป็นผู้นำของโลก ได้สร้างพัฒนาเมืองตั้งแต่ยุค สี่พัน ปีก่อนประวัติศาสตร์ ทหารใช้ไม้กระบองตีกัน ปุบปับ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  จนมาถึงยุคกลางที่ทหารสู้กันด้วยดาบกับปืน แล้วก็ยุคใหม่ที่ยิงนิวเคลียร์ใส่กัน และจบด้วยการสร้างยานอวกาศขึ้นไปตั้งนิคมอยู่บนดาวอังคารกันเลยทีเดียว ในด้านการเล่นก็ไม่ใช่แค่ว่าพัฒนาเมืองแล้วก็ปั๊ม unit ไปสู้เหมือนเกมอื่นๆนะ แต่คุณจะมีทางเลือกมากมายเลยนะครับในการเข้าถึงชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะทางด้านวัฒนธรรม ศาสนา หรือว่าเทคโนโลยี สามารถหาวิธีหรือหนทางของชัยชนะในตามแบบที่เป็นตัวคุณได้เลยครับผม ปัจจุบันเป็นภาคที่ หก ซึ่งเป็นภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นไปอย่างมากมายเลย ทั้งรูปแบบที่มีการนำเสนอให้เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ เล่นง่ายขึ้นแล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ๆมากขึ้น แต่ว่ามีความซับซ้อนและสมจริงมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ จะไม่ใช่แค่การปรับ status unit นิดๆหน่อยๆ แล้วแยกออกเป็นประเทศประเทศอีกแล้วนะ แต่ในแต่ละประเทศจะมี unit พิเศษเป็นของตัวเอง ผู้นำของแต่ละประเทศมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เช่นถ้าคุณจะไปรังแกเมืองเล็กๆที่ไม่มีทางสู้แล้วก็รับรองเจอนิวเคลียร์ของมหาตมะคานธีแน่นอน หรือว่าถ้าคุณคิดจะปั๊มสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์มากจนเกินไปแล้วล่ะ รับรองเจอกองปืนใหญ่ของจินซีฮ่องเต้ ฉะนั้นนะครับการเล่นในแต่ละชนชาติก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันในการต่อกรของประเทศต่างๆนะครับ คุณต้องปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับประเทศนั้นๆ จะไม่ใช่เหมือนภาคห้าที่แบบว่ารีบปั๊มสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ออกมาเยอะๆ และจะชนะเนียนๆเสมอไปนะครับ หรือว่าจะยึดแนวทางการชนะในรูปแบบเดิมตลอดไป เกริ่นนำอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมถ้าคุณพร้อมแล้วผมก็พร้อมแล้วครับ ที่จะเดินทางไปสู่ในโลกของ Sid Meier's Civilization VI เลยครับ เมื่อเข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับ ผมจะเจอกับหน้าต่างเมนูตามนี้นะครับผม Single Player สามารถที่ Create เกมใหม่เล่นคนเดียวได้นะครับ หรือว่าจะโหลดเกมเก่าที่เคยเล่นค้างไว้มาเล่นนะครับผม หรือว่าจะเป็นการเล่นแบบ Multiplayer ก็คือเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือว่า Local Network นะครับผม Game Option เรามาไล่ดูกันเลยตั้งแต่ในหมวดเกมนะครับผม Quick Combat กับ Quick Movement เป็นการแสดงแอนิเมชันการเคลื่อนไหว การโจมตีหรือว่าการเดิน Enable ไว้นะครับ หรือว่ายกเลิกไป Disable ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการดูแอนิเมชันของมันหรือเปล่าเท่านั้นเองไม่ได้มีผลอะไรต่อเกม Auto End Turn ก็คือถ้าเราเปิดไว้เมื่อไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ควบคุมแล้วนะครับ เขาจะจบ turn นั้นให้เราอัตโนมัติ Tuner นี่ผมไม่ทราบ Advice นะครับ ก็คือการแนะนำการเล่นสามารถที่จะเปิดไว้ได้นะครับผมเขาจะเลือกการแนะนำที่เหมาะสมให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่น Civilization หก ครั้งแรกนะครับ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น Civilization เลย เราก็สามารถเลือกและเขาจะเลือกคำแนะนำที่เหมาะสมมาคอยแนะนำเราในเกมตลอดเวลานะครับผมขอ disable ไว้เพื่อไม่ให้เกิดความรำคาญนะครับผม turn between auto save นะครับก็คือกี่ turn ต้องการ auto save ทีหนึ่งถ้าเราเลือก หนึ่ง ไว้นะครับ ก็คือทุกๆ turn ที่ผ่านไปเขาจะเก็บ auto save ไว้ให้นะครับถัดไป number of auto save to keep ก็คือว่า auto save เนี่ยจะเก็บไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่ สามารถจะเลือกได้นะครับ และต่อไปนะครับผม time of day นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งเวลา ไม่มีผลกับเวลาในเกมนะ แต่น่าจะเป็นเวลาที่ขึ้นโชว์ตรงบาร์ข้างบนมากกว่านะครับผม เป็นเวลาจริงนะครับ กราฟิกนะครับผมสำหรับกราฟิกแนะนำของเกมนี้นะครับฟรังสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ Steam Requirement ต้องเป็น Windows หกสิบสี่ บิต เป็นต้นไปนะครับ ผมขอย้ำนะครับว่า หกสิบสี่ บิต สามสิบสอง บิตผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้นะครับผมสำหรับสเปคขั้นต่ำนะครับผมก็คือต้องใช้ Core ไอ สาม สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับหรือว่า เอ เอ็ม ดี Phenom สอง นะครับ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ขึ้นไป Memory RAM นะครับผมใช้ สี่ กิก การ์ดจอนะครับก็เป็น เอ เอ็ม ดี ห้าห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่า NVIDIA สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับสำหรับสเปคที่เขาแนะนำจริงๆนะครับก็มี Core ไอ ห้า สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับหรือว่า เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ แปดสามห้าศูนย์ ขึ้นไป Memory RAM ก็ แปด กิก การ์ดจอเป็น เอ เอ็ม ดี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับหรือว่า NVIDIA เจ็ดเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ Request สเปคไม่ได้สูงมากนะครับผมคิดว่าคอมส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นได้นะครับสามารถเลือกปรับกราฟิกตามสเปคของคอมที่เราใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดู cast ของผมนะครับจะเป็นกราฟิกสูงสุดนะครับผมคือไม่มีสุดไปกว่านี้แล้วนะครับโอเคต่อไป Audio ก็จะเป็นการตั้งค่าเสียงนะครับต่างๆนะครับไม่มีอะไรสำคัญนะ ภาษานะครับ language นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกตั้งภาษาได้นะครับผมมีหลายภาษามากมายนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยแน่นอนล่ะครับผม interface นะครับ clock format นะครับสามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาจริงๆ อย่างที่บอกเขาจะขึ้นโชว์ในเกมให้นะครับเพื่อป้องกันการวาร์ปนะครับผมเดี๋ยวคุณจะเข้าใจคำพูดผมครับว่าวาร์ปเวลาเนี่ยมันเป็นยังไง ภาคนี้นี่เขาขึ้นเวลาแปะไว้ให้เลยครับผมว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เล่นนานไปหรือยังนะครับผมสามารถดูได้ที่มุมจอได้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรสำคัญนะครับ ยกเว้นอันสุดท้ายนะครับ Scroll when mouse at edge นะครับผมสำหรับอันนี้นะครับถ้าเรา disable นะเราไม่สามารถที่จะคลิกซ้ายเพื่อเลื่อน map ได้ต้อง enable ไว้นะครับผมถึงจะคลิกซ้ายแล้วเลื่อน map ได้ง่ายๆนะครับก็แล้วแต่คนถนัดนะครับลองลองปิดลองเปิดดูแล้วกัน แล้วดูว่าใครถนัดแบบไหน Key Building ก็คือการเซตค่าปุ่มต่างๆนะครับสามารถดูพื้นฐานได้นะครับว่าปุ่มไหนนะครับเป็นคีย์ลัดสำหรับ option อะไรนะครับผมฟังก์ชันอะไรก็สามารถมาไล่ดูได้แอปพลิเคชันนะครับสำหรับอันนี้ก็คือ Show Intro Video นะครับก็คือตัว Video Title ตอนเริ่มต้นนะครับสามารถที่จะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับถ้าปิดไว้ก็จะเข้าเกมได้เร็วขึ้นไม่ต้องดูวิดีโอ title ซ้ำๆโอเคเดี๋ยวเราลองมาเล่น Single Player แบบ Create Game กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างบนสุดนะครับจะเป็นการเลือกชนชาติต่างๆที่เราต้องการเล่นซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้นะครับทุกชนชาติจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีโครงสร้างพื้นฐานมี unit เฉพาะของชนชาติตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงซึ่งเดี๋ยวผมจะทำแยกเจาะลึกแต่ละประเทศอีกทีนะครับผมสามารถดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะครับตอนนี้ขอดูคร่าวๆก่อนละกันว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากฝรั่งเศสนะครับอียิปต์ เยอรมนีอินเดียเซอร์มาเนียกรีกนะครับสำหรับกรีกอันนี้นะครับผมจะเป็นกรีกสปาร์ตานอร์เวย์อันนี้ก็จะเป็นไวกิ้ง Japan ญี่ปุ่นนะครับแอสเท็กสำหรับแอสเท็กจะเป็นเอ่อชนเผ่าโบราณซึ่งจะเป็น ดี แอล ซี นะครับผมสำหรับผู้ที่ pre-order เท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ไม่ได้ pre-order นะครับรู้สึกว่าเขาบอกว่าจะได้รับหลังจากนี้อีกเดือนหรือว่าสามเดือนผมไม่แน่ใจนะครับก็คือจะได้รับที่หลังนะครับแต่สำหรับใครที่ pre-order ก็จะได้มาก่อนเลยคองโก บราซิล กรีซนะครับอันนี้จะเป็นกรีซปกตินะครับกรีซในเมืองแล้วก็รัสเซียสเปน China จีนนะครับอาระเบียอเมริกาเซียไทยนะครับผมไซไซเทีย เซียไทยไซเทียไซเทียนะครับอ่านว่าไซเทียนะครับผม อ่าโรมแล้วก็สุดท้ายอิงแลนด์อังกฤษของเรานี่เองนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับสักสักประเทศหนึ่งนะผมขอ random ก็ได้ Choose Game Difficulty นะครับผมก็คือการเลือกระดับความยากง่ายของเกมนะครับตั้งแต่ Settler ไปจนถึง Duty เลยนะครับผมก็คือตั้งแต่ง่ายสุดไปจนถึงยากสุดนะครับสามารถเลือกระดับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเล่ร่อนนะครับหัวหน้าขุนศึกเจ้าชายราชาจักรพรรดินะครับแล้วก็อมตะหรือว่าจะเป็นระดับเทพนะครับสำหรับค่า default ที่เขาตั้งไว้ให้ก็คือจะเป็นระดับเจ้าชาย Game Speed นะครับสามารถที่จะเลือกความเร็วความช้าของเกมได้หมายความว่าถ้าหากว่าเราเลือกเป็นเกมเร็วในการวิจัยพัฒนาอะไรต่างๆนะครับจะ turn น้อยลงนะครับแล้วก็เวลาจะเดินเร็วขึ้นเราจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อนคริสตศักราชไปจนถึงคริสตศักราช สองพันห้าสิบ ก็ถ้าเลือกเป็นเกมเร็วนะครับ เวลาก็จะไปเร็วแล้วเราก็จะวิจัยอะไรต่างๆได้เร็วขึ้นด้วยนะครับหรือว่าถ้าเราต้องการที่จะแบบว่าเล่นแบบ Epic นะครับผมก็คือเวลาจะช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า standard หรือว่าจะเล่นแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับผมก็คือเลือกอันสุดท้ายได้เลยนะครับแล้วแต่ความชอบของเรานะครับว่าต้องการจะเล่นกี่ร้อยหรือกี่พัน turn ต่อไปนะครับเลือกประเภทของ map ซึ่งก็มีให้เราเลือกด้วยนะว่าต้องการ map ประเภทไหนนะครับ Continent นะครับผมก็คือในรูปแบบทวีปอันนี้นี่ก็จะคล้ายโลกของเราในปัจจุบันนะครับคล้ายนะแต่ไม่ใช่ทวีปของโลกนะครับผมจะเป็นเขาจะ generate ทวีปใหม่ทุกครั้งที่เราเริ่มเกมใหม่นะครับแต่สำหรับอันนี้ก็คือจะคล้ายโลกนะครับก็คือจะมีหลายทวีปใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะมีเกาะเล็กๆเป็นทวีปย่อยกระจายด้วยนะครับผม Fractal นะครับก็คือจะเป็นทวีปใหญ่กับทวีปเล็กกระจายกระจายกัน Inland Sea นะครับสำหรับอันนี้จะเป็นทวีปใหญ่ทวีปเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีทะเลกว้างๆอยู่ตรงกลาง Island Page นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นแนวโจรสลัดนะครับก็คือมันจะหนักไปทางหมู่เกาะและเรือแล้วก็มาสู้กันแพนเจียนะครับอันนี้จะเป็นทวีปขนาดใหญ่ทวีปเดียวล้อมรอบด้วยทะเลส่วนอันสุดท้าย Shuffle ก็คือการ random นะครับแล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับผมขอเลือกเป็นแพนเจียแล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ preview เกมนะครับ Choose Map Size นะครับนอกจากที่เราจะเลือกสไตล์ของ map หรือว่าประเภทของ map แล้วนะครับเรายังเลือกความใหญ่เล็กของมันได้ด้วยจะไล่ตั้งแต่เล็กสุดนะครับจนถึงใหญ่สุดเลยเราไปที่ Advanced Setting Rule Set เขาบอกว่ามันเป็นการรูปแบบการปกครองนะครับแต่ว่าตอนนี้เลือกได้อย่างเดียวความยากของเกมนะครับเหมือนเดิม Start Era นะครับผมก็คือเลือกยุคของการเริ่มต้นเกมได้นะครับเราจะเริ่มเกมตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเริ่มเกมในยุคหลังๆก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเราเริ่มเกมในยุคหลังนะครับผม การวิจัยและเทคโนโลยีต่างๆของยุคก่อนหน้าที่เราเลือกนะครับ ผมจะเต็มให้เราเลยนะครับผมก็คือถ้าเลือก Information Era การวิจัยเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมตั้งแต่ยุคแรกจนถึง Atomic เนี่ยจะมีพร้อมสรรพให้เราทันที Game Speed ก็เหมือนเดิมนะครับ Map Map Size นะครับ World Age อันนี้จะส่งผลต่อเนินเขากับภูเขา ถ้าเราเลือก New จำนวนภูเขาหรือว่าเนินเขาใน map ของเราจะเยอะขึ้นนะครับ เลือก Standard ก็ปกตินะครับ หรือว่าถ้าจะเลือกเป็น O นะครับ ก็คือภูเขากับเนินเขาจะน้อยนะครับ เราสามารถจะเลือกได้เลยนะครับ ผมว่าต้องการแบบไหนนะครับ ภูเขาเยอะภูเขาน้อย Rainfall นะครับ ฝนเยอะฝนน้อย นั่นก็คือจะส่งผลต่อพื้นที่ที่เป็นป่า หรือว่าเป็นป่าดิบชื้น หรือว่าเป็นพวกบึงหนองต่างๆนะครับ จะมีจำนวนมากขึ้นหรือน้อยลงก็ขึ้นอยู่กับเราเลือก อันแรกนะครับ ก็คือจะเป็นป่าน้อยนะครับ Standard หรือว่าจะเป็นป่าเยอะนะครับ เลือกได้ตามความชอบใจ Sea Level นะครับ จะส่งผลต่อน้ำในแผนที่จะมีจำนวนมากน้อย ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าต้องการน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ โดยจะเริ่มไล่จากน้ำน้อยนะครับ Standard แล้วก็น้ำเยอะ Resource นะครับ อันนี้ก็คือจะเลือกความหนาแน่นของทรัพยากรในพื้นที่ในแผนที่ของเรานะครับ ผมต้องการที่จะแบบมีทรัพยากรเยอะหรือทรัพยากรน้อยก็เลือกตามความชอบได้นะครับ ผมอันบนสุดก็คือทรัพยากรน้อยต้องแย่งแข่งขันกันนิดนึงล่ะนะครับ แบบ Standard นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบทรัพยากรเยอะแยะมากมาย เดินไปไหนก็เจอแต่ทรัพยากร เราก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นกัน Start Position นะครับ อันนี้ก็คือการเลือกจุดเกิดนั่นเอง จะให้แบบไปเกิดตรงที่ดีๆเลย เหมาะที่แบบจะตั้งถิ่นฐานได้ทันทีนะครับ หรือว่าต้องแบบเดินหาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเราก็สามารถที่จะเลือก Start Position ได้ ต่อมานะครับ Victory Condition นะครับผมก็คือเลือกรูปแบบของชัยชนะ Culture คือการชนะทางด้านวัฒนธรรม Domination นะครับ การชนะทางด้านการทหาร Religious คือชัยชนะทางด้านศาสนา Science Victory นะครับ ก็คือชัยชนะทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับผม แล้วก็ Score Victory นะครับ ชนะทางด้านสกอร์นะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กเลือกได้นะครับ ว่าต้องการให้มีชัยชนะแบบไหนบ้างนะครับผมสำหรับอันสุดท้าย Score Victory นะครับ มันจะสัมพันธ์กับ Limit Turn ถ้าเราเลือกเป็น No Limit Turn นะครับผม เราจะเราจะไม่สามารถเลือกชนะแบบสกอร์ได้ ถ้าจะเลือกเป็น by Game Speed แล้วเราติ๊กเลือกที่ Score Victory นะครับ ตัวเกมจะไปสิ้นสุดที่ปี สองพันห้าสิบ ถ้าถึงคศสองพันห้าสิบ แล้วใครมีสกอร์เยอะสุดถือว่าชนะไป หรือว่าจะสามารถที่จะแบบ custom เลยก็ได้นะครับ ก็คือ ห้าร้อย turn เป็นต้นนะครับ ห้าร้อย turn ปุ๊บ ใครมีสกอร์เยอะสุดก็ถือว่าชนะไปนะครับ สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับผมก็จะเป็นร้อย turn พัน turn เลือกได้นะครับผมว่าเราต้องการเล่นเกมแบบไหนตามสะดวกเลยนะครับ ผมขอเป็น no turn limit ก่อนและการเพื่อการ preview no barbarian นะครับก็คือกลุ่มคนเถื่อนคนเถื่อนนะครับเขาจะมีค่ายของเขาเองนะ ซึ่งเขาก็จะมีความ exclusive นะครับ ความดุดันตามระดับความยากที่เราเล่นด้วย เราสามารถที่จะติ๊กตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้มี barbarian เลย หรือว่าไม่ให้มีคนเถื่อนเลยก็ได้ No Tribal Village นะครับ เออจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมถ้าเราไปเจอเนี่ยเราจะได้โบนัส ก็สามารถที่จะติ๊กเพื่อที่จะไม่เอาก็ได้นะครับ ติ๊กออกก็ดีครับผม เพราะว่าตรงนี้ไม่มีข้อเสียเลยนะครับ ถ้าเราเปิด map ไปเจอ Tribal Village เนี่ยเราก็จะได้โบนัสนะครับ ซึ่งได้เงินฟรีนะครับผมถือว่าเป็นข้อดี ความยากง่ายของเกมนะครับ จะส่งผลต่อความฉลาดของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็สำหรับความยากระดับ King ขึ้นไปพวกนี้ครับผม เอ ไอ จะได้โบนัสพิเศษด้วยโกงเรานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่งผลต่อความดุของ Barbarian นี่ก็คือระดับความยากเราเซตเกมที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Start เกมเพื่อเข้าไปในเมนูเกมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในเกมนะครับผมในเบื้องต้นนะครับ เราจะเจอกับ unit ต่างๆ ที่ตัวเกมจัดสรรไว้ให้เราตอนเริ่มต้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเลือกเป็น Information Era ใช่ไหมก็คือยุคใหม่สุดๆ เลยนะครับ ก็จะเจอ Settler นะครับที่เป็นรถยนต์แล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มทหารระดับสูงนะครับ scout ระดับสูงคอยคุ้มครองมากมายนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่เริ่มต้นเริ่มเกมนะครับ เป็นยุคแรกๆนะครับ ก็อาจจะเจอกลุ่มคนเร่ร่อนที่ขนของอยู่บนม้านะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบ Warrior ถือกระบองแค่กลุ่มเดียวคอยคุ้มกันนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราเริ่มต้นมายุคไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพอเท่านี้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าผมจะอธิบายส่วนเมนูต่างๆนะครับผมที่อยู่ใน interface ทั้งหมดเลยนะครับผมยังไงรอติดตามนะครับผมใครยังไม่กด Subscribe รบกวน Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมและติดตามกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ซับสไครบ์ซับสไครบ์ซับสไครบ์ปักตะไคร้เอ้ย ซับสไครบ์ซับสไครบ์ซับสไครบ์